ไอ้เหี้ยมันจะออกทำไมวะไอ้เหี้ย กูงงว่ะคนดูมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ผมอยากถามความคิดเห็นคนดูอะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง เอาแบบ เนี่ย 3,000 กว่าคนเนี่ย ผมอยากถามความคิดเห็นนะ ออกแก๊งเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะผมบอกเลยว่าออกแก๊งไปปุ๊บทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะฟาร์มคนเดียวไม่มีเพื่อนอะ ยังไงก็ไม่ฟาร์มมันจะทำให้หมดไฟด้วย จริงๆเชื่อผมเถอะ ยังไงถ้าออกแก๊งไปแล้วอะ อ่ะหลุยเบาๆหน่อยหลุย ถ้าออกแก๊งไปแล้วอะผมคิดว่าแบบ ไปฟาร์มคนเดียวอะหลุยหลุย หลุย เอาหูออกข้างนึงดิ ตีขอ บูก็ได้บูขอโค้กป่องนึงหน่อย กับไอติมอะที่พี่นุกสั่งมา2 อัน ไม่ผมยังพูดอยู่เลยไม่คนดูอะเนี่ยถ้า 3,000 กว่าคนเนี้ยผมถามหน่อยผมถามแบบตรงๆเลยนะ เปียกออกไปอะถามว่ามันดีไหมมันนี่มันดีเว้ยแล้วมันเล่นระบบแก๊งอะในการ fight อะมันเล่นดีด้วยผมบอกเลยมันเล่นดีมาก ในวง fight ผมยอมรับเลยว่ามันเล่นดี ใช่มันไม่มีเพื่อนฟาร์มเว้ย ตอนเนี้ยคือ ถ้า คือเราต้องง้อมันอะ เราเข้าใจเว้ยคือเราถ้าเราแบบว่าเออมึงจะออกก็ออกก็ออกก็ออกเหมือนแบบ เหมือนมันพูดให้แบบ จะพูดยังไงผมพูดไม่ค่อยเก่งอะเหมือนมัน น้องมันจะงอมไงคือน้องมันจะแบบประมาณว่าแบบเออไหนๆกูก็จะออกแล้วกูไม่เห็นต้องฟาร์มเลยกูไม่ต้องฟาร์มกูไม่ต้องนู่นกูไม่ต้องนี่ ถูกไหมล่ะ คือมันไม่ต้องฟาร์มก็ได้อะ คนอื่นทำได้กูก็ทำได้กูขี้เกียจฟาร์มกลัวมันเป็นของส่วนตัวมันจะทำให้คนเห็นเป็นคนแก่ตัวเว้ย ไม่500 โลอ่ะ คนในแก๊งอ่ะเอาไม่ใช่ ใช่เหรอมันมีแค่รถนี้เหรอ พี่นุ๊กสั่งมาอยู่
ไม่สั่งพี่หนูไม่สั่งเหรอ
ไอติมอ่ะ คนใหม่ๆอ่ะผมจะบอกเลยผมเชื่อคำไอ้คิงอย่างหนึ่งนะคำของเฮียหมัดอ่ะรู้ไหมทุกคนยังไม่รู้ใช่ไหม3,000 กว่าคนว่ามันพูดว่าอะไร มันพูดว่า ถ้าไปรับคนที่ไม่เก่ง อ่ะผมเชื่อเพื่อนคำนี้เลยยังไงก็เป็น ATM เคลื่อนที่ให้เขา เล่นยังไงก็โดนเขาแบบเอาเงินไปให้เขาอะ ไม่แตกต่างเลยกับฟาร์มเงินไปให้เขาเลย แบบผมเชื่อเพื่อนคำนี้คำหนึ่ง อย่าไปเทียบกับดูวงดูไว้เลย ผมบอกเลยอย่าไปเทียบเลยดูวงดูไว้อะ เขาอยู่มานานแล้ว ไงก็ตามเขาไม่ทันแล้วครับ และไอ้คนเก่งที่มัน ไอ้คนเก่งที่ไม่มี point ไม่มี point ก็ต้องปรับเวลาไงครับ เวลาหามาฟาร์มเอาเงินมาแลก point ในเมือง คิดแบบนั้นก็ได้ คนมีฝีมือแต่ไม่ฟาร์มแก๊งมันก็เดินหน้าไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ถูกครับ ถามว่าเราทิ้งไอ้ดาวิก้าไหมเราไม่ได้ทิ้งทำไมไม่มองเหมือนที่ไอ้นั่นบอกอะไม่คิดว่าไอ้ดาวิก้าทิ้งเราบ้างอะ ฟาร์มอะฝึกง่ายกว่าฝีมือ ฝีมือฝึกยาก
โถมฟาร์มกันบ่อยๆดีมั้ยแยกกันฟาร์มเก็บเงินกันไม่อยู่สักคน
โถมฟาร์มกันบ่อยๆดีไหมแยกกันฟาร์มเก็บเงินกันไม่อยู่สักคนใช่ครับ อันนี้มีส่วนแต่ว่า โถมฟาร์มอ่ะมันตื่นไม่เหมือนกันเว้ยถ้าจะมาเล่นเมืองใหญ่เงี้ยมันต้องพร้อมกันอะไรพร้อมกัน หลายคนทักไปขอคิงทักไปขออะไรอะครับ ไม่มันต้องปรับตัวด้วยคนมีฝีมืออะไม่ใช่ว่าจะแบบไปหาแบบ เล่นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นน่ะ คือเข้าใจไหมคือมึงมีฝีมือแล้วอ่ะมึงก็ต้องแบบ ผมจะพูดยังไงมันมึง มันก็ต้องปรับตัวเข้าหากันแล้วกันอ่ะ เออมึงก็ต้องขยันฟาร์มคนในเมืองด้วยอ่ะ ใช่มึงเก่งมึงเก่ง มึงเก่งเว้ย แต่ว่ามึงไม่ได้เก่งเรื่องแบบ ปอแก๊งอ่ะ ใช่แล้วไปเพิ่งจะแบบไปเล่นกับเขาด้วย คือตอนเนี้ย ช่วงเดือนเนี้ย ผมไม่อยากให้น้องไปไหนเลยเว้ย คืออยากให้มันมีไฟแบบมีกำลังใจในการเล่นกันอะหลุย
คืนนี้ยูเว่ปารีสว่าไงต๊ะ
กระเป๋าไปเลยครับ ผมไม่อยากพูดแบบบรรทายจิต มัน บั่นทอนจิต บั่นทอนจิตใจน้องมันอะ เออมึงจะออกก็ออกมึงจะออกก็ออกก็ออกไปไป เหมือนตอนที่ผมทำมาแรกๆอะ ผมยังบอกเลยเออมึงจะออกก็ออกไปไป แต่ตอนนี้คือเรารับปากว่าจะไปเล่นกับเขาคือผม มันก็ต้องง้อมันอะ มีไฟอะไรเข้าเมืองไม่ได้ก็หมดไฟแล้ว น้ำดื่มเป็นของอันนี้ครับสไปซ์ครับ ของมะนาวเลมอนครับ กินอันนี้มันทำให้หน้าผมแบบใสไม่มีสิว ไม่มีอะไรเลย ที่ไข่ตรงคอไม่มี ที่ฟันก็ไม่มีมันสกัดมาจาก เกลือผสมมะนาว มึงแค่ทำ29ให้มันฟูลเดี๋ยว11คนเดี๋ยวคนดีๆมันจะมาเอง ไอคอมเมนต์นี้ดีนะ ตอนนี้เหมือนต่างคนต่างเอาตัวรอด ทั้งเพื่อนทั้งมาด้วยกันจนลืมว่าใช่ จะให้คิงกับมารีช่วยทุกอย่างคงไม่ไหว ถามว่าเรารักน้องไหม เราอะรักน้อง แต่ถามว่าทำไมน้องไม่รักเราเลย แต่ว่าเราไปรับปากว่าเราจะเล่น story กับคาเมลอนจำได้ไหมครับ เราพูดอย่างมั่นใจเลยนะ คืออยากให้น้องๆแบบมีไฟอ่ะ พูดอย่างมั่นใจเลยนะ ตอนแรกๆอ่ะเห็นปะ อืม
เสียความรู้สึกจริงถ้าต้องเห็นน้องๆออกแก๊งไป
ใช่ครับ ถ้ามันออกไปคนนึงแล้วอ่ะ เดี๋ยวอีกคนมันจะคิดตามกันว่า ผมไม่ได้ว่านะ คิดตามกันนะครับว่า อ่ะ ไอ้นี่ออกไปได้ไอ้นี่ออกไปปุ๊บ ออกไปแล้วใช่ไหม แล้วทำไมกูจะออกไม่ได้วะ เพราะกูก็ไม่มีเงินส่งแก๊ง ผมพูดถูกไหมอ่ะ ออกไปแล้ว ออกไปแล้วก็ออกไปอะไรอย่างเงี้ย ได้เวลิสมาง่ายๆมันเลยไม่เห็นค่าส่วนหนึ่งอันนี้ก็จริง อันนี้ก็จริงอันนี้จริงครับ แล้วเสียใครเสียเพื่อนผมดิ ว่าเพราะว่าเพื่อนผมเป็นคนให้ เวลิสสมทบมา
สุดหล่อรับรีวิวครีมไหมครับครีมหน้ายูนิสต้าหน้าใสไร้สิว
รับครับ ไหนอะคิมยูนิสตาอยากลองทาหน้ากล้อง เราลองถามเหตุผลน้องๆดีกว่าว่าติดอะไรถึงจะออกกัน แทนที่จะไปคุยกับน้องในดิสอย่าเลยครับ อย่าไปคุยในดิสเลย มันต้องมาคุยแบบ คนเจ้าตัวยังไม่อยู่เลย มันต้องเรียกมาคุยทีละคนหลุยเบาๆได้ไหมไอ้แฮมเดี๋ยวใครวะ คุยกับไอ้เปียกคนนี้ที่ ฮัลโหลเปียก
ครับพี่
อันนี้พี่ถามตรงเลยนะ อันนี้แบบอย่าโกหกพี่นะ พี่ถามตรงเลย จะออกแกงทำไมไม่ไหวตรงไหน
เหนื่อยมากเลยพี่ผมไม่ใช่
ส
ผมไม่ได้ฟาร์มส่วนแก๊งไม่ไหวคือถ้าฟาร์มส่วนแก๊งอะคือผมชิลเลย
ู้ๆครับจากผู้ติดตามตั้งแต่ไปรื้นโปคิงเอาประธานเทคนิค
ถ้าหนึ่งเลยผมไม่มีรถฟาร์มสองแล้วผมไปติดเงินในซิกไงพี่ ถ้าผมยังอยู่แก๊งอย่างเงี้ยถ้าผมแบบไม่ส่งเงินแก๊งถัดไปถัดไปเรื่อยๆอะมันก็เนี่ย
ไม่ ไอเรื่องรถฟาร์มอ่ะมึงไม่ต้องไปหาเลย ถ้าไม่มีเริ่มจากศูนย์รู้ไหมเก็บอะไรเก็บกระท่อมกับโอเปียม ถ้าอย่างนั้นนะไปร่วมเก็บกับพวกมันเลยเห็นไหมมันก็ไปยืนเก็บกันพวกไอ้ยักษ์อ่ะจากไอ้ยักษ์มันไม่มีอะไรอ่ะเองเห็นไหม มันพยายามมันเก็บ50,000-60,000มันเก็บมันไม่ขายยานะมันเก็บกระท่อมขาย ยืนอย่างนั้นอ่ะ เองก็ยืนทิ้งเอาไว้ก็ได้เองก็หาฟังเพลงต่อเฟซชิวๆอย่างเงี้ย เอามาขายพี่ก็ได้600ใบละ 600 ก็ได้
รู้พี่ แต่ผม fail ตรงนึงที่แบบผมเสียน้ำใจตรงนึงคือที่ไอ้หลุยไงพี่ แบบผมตอนนั้นผมอยู่หน้าอยู่แลนแดง แล้วผมโทรให้มันมารับอย่างเงี้ยบอกว่ามันไม่มีรถพอผมวิ่งจากแลนแดงไปบ้านปุ๊บเห็นรถเต็มหน้าบ้านเห็นมันก็ยืนฟังเพลง
อืม
ผมก็งงทำไมมารับแค่นี้ไม่ได้ก็เลยแบบเออไม่รู้อะ
เอาเองก็คุยกับมันดิ เอามัน
ไม่คุยอะพี่ผมไม่รู้อะ แต่ผมขอเคลียร์เรื่องเคลียร์เงินไก่ซิกอะ
รักพี่เสมอนะจากปั่นเองครับตอนนี้ผมมี
เฮ้ย
เคลียร์
ธุรกิจส่วนตัวแล้วยินดีกับความสำเร็จของพี่ในวานนท์
ฟาร์มส่งอะไร ผม กลับไปอยู่แล้วแหละพี่
โอเคครับยินดีนะครับน้องปั่นสวยมากน้อง โอเคครับ อะไรนะเปียกพูดใหม่ดิพูดใหม่ดิ อะไรนะ
ผมที่ผมออกผมออกมาเคลียร์เรื่องของตัวเองก่อนคือที่ผมติดเงิน
ยินดีด้วย ไม่
เลย
มันมีข้อเสียกับข้อดี คือข้อดีคือ เองไม่ต้องเหนื่อยส่งเงินแก๊งและเองก็สามารถส่งแบบคนที่เองติดหนี้ได้สองก็คือ ข้อเสียคือเองจะใช้อะไรไม่ได้เลยนะคือเองใช้ได้แค่ painkiller นะ เอ้ย bandage นะถ้าไม่ใช่เองใช้ painkiller หรือว่าขายยาหรืออะไรมียาในตัวโดนนะ จริงๆมันต้องมีกุญแจแดงเว้ยถ้ามียาในตัวมันต้องมีกุญแจแดงตำรวจจับปุ๊บเอาไปให้สภาเลยนะ โดนปรับอีก มันรวยช้าถามว่ารวยช้าไหมใช่ใช่แต่ว่ามันได้ฟาร์มสู้เองอยู่ในแก๊งมันได้สวัสดิการอย่างนั้นคือเองจะทำอะไรก็ได้ปั๊มยา ทำนู่นทำนี่ได้ อย่างน้อยยังอยู่ในแก๊งเข้าบ้านได้ออกบ้านได้ ส่งกันคุยกับเพื่อนมาหากับเพื่อนมันจะได้แบบ มันยังอยู่ด้วยกันอ่ะ เออ มันยังอยู่ด้วยกันอ่ะ มีอะไรก็จะได้รับรู้ถึงกันด้วย
ผมงอมอย่างเดียวคือผมไม่มีรถฟาร์มนี่แหละ
เรารถฟาร์มไหมล่ะ
ถ้าพี่ยิ้มให้ผมแบบมาฟาร์มก่อนนะผมทำได้ผมถ้า
อ่ะรับปากไหม
ผมฟาร์มมาผมฟาร์มด้วย
รับปาก
โหพี่ผมเช่ารถพี่มาผมฟาร์มทุกวันเลย
อ่ะพี่ อ่ะเอางี้พี่ให้ยืมฟรีเลยเนี่ยจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยไม่เอาสักบาทเลย โอเคไหม
อย่างนั้นนะได้ผมฟาร์มอยู่
เอาเงินที่จะช่วย
ทำสัญญา
แล้วพี่
เปี๊ยก 1M ไปซื้อ
ต่อหน้าคนดูด้วย
เฮ้ยอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะเว้ย
120 โลให้ดีกว่ามั้ย
พอผมโดนเอารถคืนจากพี่วันนั้นอะแล้วผมไม่มีเงินเช่าต่อผมงอมเลย
ไม่มึงเอามึงเช่ากูไป7 วันมึงเอาไปทำอะไรบ้าง
ผมยอมรับพี่เป็นพี่คนนึงเลยนะครับไว้มีโอกาสมาชลบุรีเราเจอกันครับพี่ต๊ะจะปั่น
ผม ฟาร์ม ทำทองแล้วก็ตกปลาพี่ทองผมทำอะ ผมทำวันหนึ่งอะมันถ้าร่อนทองอะมันได้ประมาณห้าพัน
ไอ้พวกนั้นอย่าไปทำพวกงานข่าวเลยถ้าไม่มีบัตรคูณสองอ่ะมันช้า
ห้าพันใช่ไหม
จริงๆเปียก มันช้ามาก
ใช่ไงพี่แต่ตอนนั้นผมมีบัตรไอ้นั่นไงผมเลยทำ
ใช่แต่ตอนเนี้ยเองจะเอามา500 โลไปฟาร์มพวกปลาอย่างเงี้ยมันช้ามากนะเว้ย จริงๆยืนเก็บกระท่อมโอเปียมอ่ะชั่วโมงหนึ่ง60ใบ65 55ถึง60ใบอ่ะเองลองเอา60อ่ะ คูณ600ดูอ่ะ55ก็ได้55ใบคูณ600 33,000คูณ550อ่ะเขาเห็นเขาขายตอนนี้นะ550ยัง30,000อันนี้ต่อ1 ชั่วโมง คือไม่มีต้นทุนเลยเว้ย จริงๆไม่ต้องไปเสียลอกไม่ต้องไปเสียแบบอันนี้เลยแค่ยืนก็งง
เข้าใจอยู่ ผมถามไอ้ยักษ์ถามมาเลยไอ้แบ็คเงี้ยมันก็แนะนำให้ไปเก็บโอเปียมแล้วก็กระท่อม
ใช่ก็พี่ตอนเข้ามาเมืองแรกๆพี่ก็แนะนำอย่างนี้เหมือนกันตอนนั้นเคยคุยกับคิงว่าน้องๆอ่ะจะทำอะไรดีถึงมันจะรวยเร็วถึงมันจะมีเงิน พี่ก็แนะนำ ว่าเก็บโอเปียมกับกระท่อมมันไม่เหนื่อย สำหรับคนขี้เกียจฟาร์ม ก็แค่ยืนเก็บยืนอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ ยืนเก็บกับพวกไอ้ยักษ์ยืนโง่ๆน่ะ2 วันน่ะเองก็ได้กี่แสนแล้ว จริงๆชั่วโมงหนึ่ง30,000อะสมมุติว่าเองฟาร์ม10 ชั่วโมงไปเลยอะก่อนประเทศรีหนึ่งมันเท่าไหร่นะอ่ะ6 โมงเนาะ1 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มสี่ทุ่ม5
หกโมง
ทุ่มเที่ยงคืน6 ชั่วโมงอ่ะเอาทำ5 ชั่วโมงพอ ชั่วโมงหนึ่งเอาไว้เดินแบบไปกลับ อ่ะชั่วโมงหนึ่งมี60 ใบ อ่ะ55 ใบ อ่ะ275 ใบ คูณ5นะ275คูณ275 ใบคูณ550เองได้ละ150,000
อืม150,000
เผลอๆได้มากกว่า150,000ด้วยบางทีมันก็เกินมาเป็น60เพราะว่ามันออกทีละ2ทีละ3ทีละ2ทีละ3เผลอๆเองได้60เผลอๆได้เกิน150,000ด้วย ไม่อย่างนั้นอ่ะเองก็แบบ มันอยู่ที่เองอ่ะหาแฟนในเกมสักคนก็ได้แล้วก็แบบให้เขามาช่วยเก็บ อย่างเงี้ยสักชั่วโมง2 ชั่วโมงอย่างน้อยอ่ะมันก็ได้ให้เราละ3-4 หมื่น เอาเวลาเขาให้เขามาช่วยเก็บก็ได้ แล้วก็เลี้ยงข้าวเขาแล้วก็แบบ จะพูดยังไงอ่ะกูพูดกลาง stream เลยเอาง่ายประจบเขาอ่ะตอแหลอะ
รู้รู้อยู่พี่รู้เออรู้อยู่
เออ มันก็ต้องทันเขาอ่ะ แหละ ไอ้ก้าอยู่ไหมเนี่ย ไอ้ก้าล่ะตามก้าให้พี่หน่อยดิ
เนี่ยมันอยู่อ๋อเดี๋ยวได้พี่เดี๋ยวผมตามให้
พี่ไม่อยากให้ออกเว้ยเวลาแบบมีอะไรกระทันหันอย่างเงี้ย แบบถ้าไอ้หมัดโดนปล้นอ่ะเองอยู่บ้านเดียวกันเองอาจจะช่วยมันได้ ทำนู่นทำนี่ช่วยอย่างมันอย่างอื่นได้ เองออกแก๊งมาปุ๊บเองไปช่วยมันเองไม่มีไอ้เบนเองมีแค่เบนเนตมันอันละพันอ่ะ ปั๊มเท่าจิ๋มมดอ่ะ เลือดเต็ม100ปั๊มเพิ่ม15อย่างเงี้ยแต่ painkiller เนี่ย1,500อย่างเงี้ยปั๊มครึ่งหนึ่งเงี้ยมันสู้ได้ไหม
ผมเรียกให้พี่เรียกไดกาให้